อ่าพ่อพาย ก่อง Channel จะเดินทางไปอุบลเด้อ
ได้เขาไปเอาเว้ย
จะไป
มักค่าเจ้าของเนาะ
ทำเพลงให้ลูกนน
มักชอบความ
อวยพรให้ด้วยเด้อ พ่อพาย
กินเด่นพร้อมนี่บ่ธรรมดาเด้เรา
อ่ามาขอพรพ่อพาย เดินทางไปอุบลครับวันนี้เช้านี้ครับผม
ผมก่อนน่าจะดีใจมาก
สวัสดีครับ
ที่ได้กลับบ้าน
พ่อพายขอพรหน่อย
อยู่ในตัวเมืองเฉยแต่ว่ามัน
ไปอยู่ช่วงไหน
ก็ไม่ได้ห่างกันมาก อยู่อยู่เขตเสลภูมิยโสนะ แต่มันวิ่งเส้นเหนือยโสไง
อืม
ใต้ทางใต้เส้นทางใต้ทางกัมพูชา
อ๋อมันคนละฝั่งเนาะ
สุรินทร์นะเออ
อ้าวพ่อพาย ไปอุบลก่อนเด้อครับเด้อพ่อพาย อ่าลุงนนท์ขึ้นรถขึ้นรถ ทางไปอุบลจ้า
เรื่องสวดบอลหรือยังไง
บอคลิปคลิปนี่ต่อเอา อยู่แต่ปล่อย อ่า ไปกับลุงนนท์ครับ
ครับก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่น้อง เอฟ ซี ก่อง Channel พี่น้อง เอฟ ซี ของลุงนนท์นะครับวันนี้ลุงนนท์ก็ จะไปจังหวัดอุบลราชธานี เดี๋ยวเดี๋ยวได้แป๊บหนึ่ง เชิญเลยครับผมท่าน โอ้รถหรูมากเลย
หอมหอมห่วยๆเลยขนาดล้างมาใหม่ๆแล้วเลย หอมมากไปลุย
โอ้ปากกันหนีมา โอ้ย เอาวันนี้
ให้เราไปอยู่นี่
ถ่ายแล้วถ่ายเนี่ยเอาในเป็นหน้าที่นี่นะ
มันเห็นแต่ลุงคนเดียวเท่านี้
เออผมเป็นอย่างแบบหมุนหลังหมุนหลังเอา
ใส่ว่าง ครับก็ สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ครับพี่น้องก่อง Channel พี่น้องจอห์นนี่แฟมิลี่นะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ก็ขณะนี้ก็กำลังเดินทาง ไปจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ลุงนนท์นะครับก็จะไปอัดเสียง กองบอกว่าลุงนนท์มีแวว เเสียงดีว่าอย่างนั้น เออแล้วก็แต่งเพลงเพลงหนึ่งขึ้นมานะครับก็คือเพลง โชเฟอร์ผู้ให้ นะครับกองบอกว่าเสียงดีมากในฐานะที่กองเป็น เป็นอะไรอ่ะ โปรดิวเซอร์ว่าอย่างนั้น ก็เคยทำเพลงมาแล้วก็สั่งให้เขาทำ ดนตรี ทำเรียบร้อยพอดีห้องอัดเขาบอกว่าพร้อมวันนี้ต้องมาวันนี้ถ้าไม่มาวันนี้ไม่ได้เป็นนักร้องว่าอย่างนั้นนะครับ เออจอนนี่ก็พลอยตื่นเต้นไปด้วยทีนี้บอกว่าลุงนนท์ลุงนนท์ไปด้วยไปด้วยโอ้ ดังแน่ดังแน่ ตุ้มปังปังแน่ว่าอย่างนั้น นะครับก็ไม่รีรอละพี่น้องนะครับ เออแต่ว่าค่าน้ำมันนี่ไปหาเอาข้างหน้า <laughs> แม่นว่าจอนนี่
ตอนแรกว่าจะถามว่ารถผมแต่รถผมมันเปลือง
เออ เออ
เลยเอารถพี่ก่องดีกว่าเพราะรถพี่ก่องมันประหยัดกว่า
เออประหยัดกว่า
เพราะมันเป็นมันมันเป็นโซลาร์เซลล์เนาะ
เออโซล่าธรรมดาผมเป็นโซล่าเซลล์
เออโซลาร์ธรรมดา
เออ เออ นะครับ
ผมมันเบนซินไง
ใช่ไหมเป็นเบนซินมันก็จะจะแพงจะเปลืองกว่าพูดง่ายๆพี่น้อง นะครับแล้วรถนี่ก็เหมือนว่ายกเครื่องมาใหม่แอร์เย็นเฉียบ แอร์เย็นเฉียบนะครับ
ล้างอย่างดียังมีกลิ่นอะไรอยู่เลย
เออล้างอัดฉีดมาอย่างดีบอกว่า
รถคันนี้กี่ปีแล้วเนี่ยยี่สิบปีได้ไหมเนี่ย
ยี่สิบกว่า
สามสิบกว่า
สามสิบ
โอ
สามสิบสา
กว่า
้ยสามสิบกว่าปีแล้วครับรถคันนี้ทุกท่านสามสิบสามปีแล้ว
ม สามสิบสาม
เออพี่น้องท่านใดที่อยากจะซื้อให้ใหม่ก็โอเครับได้
เกิดก่อนผมอีกรถคันนี้
โอ้ย เอา
เข่าก็ค้นหมดแล้วเนี่ย
เอาว่าบ่สร้างแล้วนี่เองอีซูซุฟัตเตอร์ทีนี้
อีซูซุ ที เอฟ อาร์
ทีบาร์อ๋อทีบาร์ก็ช่วงปี
ปีสามสามปีสามสาม
เอ่อสามสามอืม
สามสามหูช้างรุ่นหูช้าง
เออประมาณนั้น
ก็น่าจะขับรถประมาณสักกี่ชั่วโมงดีผัดกันขับสองคนไม่ไม่ไม่ต้องพัก เจอกันเลย
อ๋อได้ได้ได้ไม่เป็นไรเออยัง
ยาวเลยน่าจะยาว
ลุงนนท์นี่ไม่ต้องห่วงลุงนนท์กดร้อยแปดสิบเลย
รถมันวิ่งได้ไม่ถึง
อ้าวเรียนมาตลอดดิ แต่ว่านิ่มดีอยู่โอ้
เดินได้เพราะร้อย
เออ
นี่หรอ
โอ้ <laughs> มง
ลอยเศร้าลอยเศร้าเลยพี่หรอกครับ
ได้บ่
ใช่
เออ
แต่แต่แต่ระวังกล้องนะร้อยซาวเนี่ย
เออโอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวโดนซาวไปซาวมาอะไรแล้ว
ผมได้มาแล้วเนี่ยผมยังไม่ได้จ่ายอยู่เนี่ยใบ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 สั่งเนี่ย ใบสั่งไอ้ ทางอากาศเนี่ยได้ใบหนึ่ง
โอเคครับผม
อ๋อ
คลิปนี้ก็ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะผมบ๊ายบายจุ๊บๆขอบคุณและสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมนะครับผมฝากดูโฆษณาตัวจบด้วยครับ
โอ้ โอ้ยโอ้ยคือบ่บอกเขาซอยค่าน้ำมัน
เอาลองทางมันยังเอาเอารอด
กับช่องจอนนี่แฟมิลี่ตัวเนาะ
อันนี้ผมไปลงช่องพ่อไผ่กระจายเฮดดี
อ๋ออันนั้นแหละก็ เอฟ ซี พ่อพายแหละบอก นะครับวันนี้นะครับก็ไปไปที่นี้ก็ดูนะครับหากมีเวลาก็จะ ไปแวะเยี่ยม ใครอ่ะ เอ่อ จอนนี่มือปราบนะครับถ้ามีเวลานะครับ เออถ้ามีเวลาอาจจะไปเยี่ยมจอนนี่มือปราบแล้วก็จะพาน้องๆนะครับอาจจะ ขึ้นไปถ่ายทำ เขาเรียก สัมภาษณ์พวกทหารที่อยู่เนิน ห้าร้อยนะครับบริเวณเนี่ยอำเภอน้ำยืนนะครับเออขากลับผ่านมาทางน้ำยืนไหมหรือยังไงหรือแล้วแต่ ถ้าผ่านมาเส้นนั้นพวกเราก็จะได้หลายคลิปไหนๆไปก็ เอ่ออยากจะให้พี่น้องเห็นภาพบรรยากาศของชายแดนอีสานใต้ นะครับเพราะว่าจุดที่เราไปก็อยู่ใกล้ๆตะเข็บชายแดนไทยกัมพูชานะครับ อืม ครับถ้า ยังไงแล้วนะครับก็จะ บอกพี่น้องอีกทีหนึ่งบอกไม่อยากอะไรจะพูดไว้ล่ะ
ตื่นเต้นตื่นเต้นจะไปจะไปบ้านตื่นเต้น
ตื่นเต้น อ๋อจะไปบ้านตื่นเต้นไม่ได้ไปนานหรือยังเนี่ย
โอ้เป็นเดือนนะครับเดือนเดือนกว่าแล้ว
อ๋อ อ๋อเดือนกว่าแล้วอ๋อนะครับ อืมก็ โอเคนะครับเดี๋ยวคลิปนี้เอาแค่นี้ก่อน เออเดี๋ยวก็ไปชมลุงนนท์ด้วยก็ได้เดี๋ยวลุงนนท์จะอัดนะครับ
แวะกินข้าว
ธนาคารอย่าง
กับลุงนนท์
ธนาคารอย่าง
ลำตะคอง ธนาคารกรุงเทพ
ยูพี
เอ้า เมื่อกี้สั่งกลับของแม่
ยูพีอย่าง
อ๋อบ่จื้อได้
คำว่ากับตัวมีกะใส่ไปก่อนก็ได้ กับมีสำรองไปก่อนเดี๋ยวเขาใส่น้ำมันพันหนึ่งแต่เขาบ่มีเงินสด
ครับครับ ครับครับ
เออหรือว่าตอนเติมน้ำมันเอาของเขาสแกนก็ได้บ่เป็น
กินข้าวมากินข้าวไอ้กินข้าวลำตะคองแวะแวะแล้วแวะแล้วเดินทางมา
พอแล้วผมก็บ่ได้ถือบัตรประชาชนบ่ได้ถือใบขับขี่บ่ได้เอาหยังมาเลย
ถึงลำตะคอ
อยู่ในรถคันนั้น
ง
บัตรประชาชนก็บ่มีว่ะ เออบ่มีหยังจักแนวเลยในรถ
สั่งยังแน่ลุงนนท์
นะ
สั่งยังแน่มันเหลืออยู่ นาทีหนึ่งมันบ่มันบ่เต็มอาจให้มันเต็มแปดนาที
อ๋อกะกะกับผมเองกะขอ ขอบคุณ พี่อ๋อย นะครับพี่อ๋อยเนี่ยได้ส่งงบประมาณมาสนับสนุนการเดินทางครั้งนี้อยู่ นะครับก็ขอขอบคุณมากนะครับคุณพี่ไฮไทยนัท นะครับก็ถือว่าเป็นพี่สาวลุงนนท์คนหนึ่งนะครับเพราะว่าดูแล ลุงนนท์กับจอนนี่แล้วก็กับกล่องด้วยดีตลอดมานะครับก็ขอขอบพระคุณมาณโอกาสนี้แล้วก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆท่านนะครับที่ให้กำลังใจขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ